ก็สวัสดีพี่ๆสายกีฬาทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็เช่นเคยครับกับทีเด็ดจารย์ต๊อดนะครับคัดสรรเน้นๆมาให้เหมือนเดิมครับผม ก็เมื่อวานก็หวานเจี๊ยบกันไปนะครับ เข้าไป4คู่เสียไป1นะครับก็ถือว่ายังพอได้กำไรได้ทำทุนกันอยู่บ้างนะครับสำหรับสายแทงบอลเต็งนะครับแล้ววันนี้นะครับผมก็จะมาแก้มือให้ใหม่เช่นเคยนะครับ5ตัวเน้น5ตัวทำเงินนะครับมาแบบชัวร์ๆแน่นอนครับผมในวันนี้นะครับวันที่ 22 มกราคม 2567 นะครับพอมีบอลให้เล่นอยู่บ้างนะครับมีอยู่หลายรายการพอสมควรนะครับก็ลองมาดูกันครับว่ามีคู่ไหนน่าเล่นคู่ไหนน่าสนใจกันบ้างคู่แรกนะครับเป็นรายการของเอเชียนคัพนะครับเวลา 4 ทุ่มตรงตามเวลาบ้านเรานะกาตาร์เปิดบ้านพบกับจีนนะครับราคาเปิดมากาตาร์ต่อครึ่งควบลูกนะครับ ในกลุ่มนะครับก็กาตาร์จะอยู่เป็นจ่าฝูงของกลุ่มเลยนะครับมี 6 แต้มนะครับแข่งไป2นะชนะ2เลยนะครับมียิงไป4นะครับ ส่วนทางด้านจีนก็จะมีแค่2แต้มนะครับแข่ง2นะเสมอ2นะครับแพ้0ชนะ0นะครับ ผลงานที่เจอกันมาในปี 2018 นะครับเป็นกาตาร์ที่ชนะไปได้1-0นะครับ นัดนี้ก็ยังเชื่อว่าเจ้าบ้านกาตาร์ก็ยังทำฟอร์มต่อเนื่องแน่นอนครับในรายการนี้ก็ขอไปในราคานี้เลยแล้วกันนะครับใคร อยากเล่นอยากใส่ก็ใส่ได้นะครับสูงต่ำแอดมองสูงต่ำเปิดมาแค่2ลูกนะครับราคาสูงต่ำเปิดมาแค่2ลูก ผมว่าคู่นี้ผมว่ายิงกันแน่นอนครับ ไปสูงแล้วกันครับสูง2ลูกนะครับไปสูง2ลูก ก็มาดูคู่ต่อไปครับเป็นฝรั่งเศสดิวิชั่น3นะครับเวลาเที่ยงคืน15นาทีนะครับตามเวลาบ้านเราดิชงนะครับเปิดบ้านพบกับเลอมองนะครับราคาเปิดมาดิชงต่ออยู่ปปนะครับหรือ 0/0.5 นะครับ ใน ลีกนะครับดิชงก็อยู่อันดับที่8นะครับแข่ง16นัดชนะ6เสมอ4แพ้ไป6นะครับมี22แต้มนะครับส่วนทางด้านเลอมองนะครับอยู่อันดับที่9นะครับแข่ง17นัดชนะ6เสมอ4แพ้ไป7นะครับมี22แต้มเช่นเดียวกันนะครับก็คู่นี้ก็น่าจะเป็นการตัดคะแนนกันเองครับก็ผลงานที่ผ่านมาเจอกันในปี 2023 นะครับก็เสมอกันมา1-1นะครับ ฟอร์มของทางด้านเจ้าบ้านดิชงนะครับ10นัดล่าสุดนะครับรวมทุกรายการชนะ6เสมอ1แพ้ไป3นะครับส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับ10นัดล่าสุดรวมทุกรายการนะครับชนะ3เสมอ1แพ้ไป6เลยทีเดียวนะครับทางนี้ก็ขอเลือกเล่นไปทางเจ้าบ้านแล้วกันนะครับไปทางดีชงครับต่อไปในราคาปปนะครับสูงต่ำเปิดมา2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับสูงต่ำแอดคู่นี้แอดไม่มั่นใจผมไม่มั่นใจผมไม่ให้แล้วกันนะครับ ส่วนคู่ต่อไปครับเป็น รายการอิตาลีซุปเปอร์โคปานะครับในเวลา 2:00 ตรงตามเวลาบ้านเรานะครับนาโปลีนะครับพบกับอินเตอร์มิลานแข่งกันที่สนามกลางนะครับ นะ คู่นี้ก็เป็นอินเตอร์มิลานนะครับต่อมาอยู่ครึ่งควบลูกนะครับผลงานในลีกของอินเตอร์มิลานนะครับก็ อยู่อันดับที่1ของลีกอยู่อันดับที่1เลยนะครับชนะ16เสมอ3แพ้ไป1นะครับมี51แต้มนะครับมีแต้มเท่ากับยูเวนตุสนะครับส่วนทางด้านนาโปลีนะครับแข่ง20นัดชนะ9เสมอ4แพ้ไป7นะครับมี31แต้มเท่านั้นนะอยู่อันดับที่9ของลีกนะครับ ก็สำหรับคู่นี้ที่เคยเจอกันมาก็เป็นอินเตอร์มิลานนะครับเก็บชัยชนะไปได้ 3-0นะครับในนัดที่ผ่านมาในเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ผลงานนะครับ10 นัดล่าสุดของนาโปลีนะครับ10 นัดล่าสุดชนะ4เสมอ1แพ้ไป5นะครับรวมทุกรายการนะครับส่วนทางด้านอินเตอร์มิลานนะครับรวมทุกรายการชนะ7เสมอ7แพ้ไปแค่3นะครับคู่นี้ก็ยังชอบไปที่บอลต่อเหมือนเดิมครับไปทางอินเตอร์มิลานได้เลยนะครับผมว่านัดนี้มีแน่นอนครับคาโนกูกำลังฟอร์มสดฟอร์มดีเลยครับเบลล่าก็ ฟิตนะครับนัดนี้ส่งตัวจริงลงทุกคนแน่นอนครับไปในราคาครึ่งลูกได้เลยนะครับ ไปที่ครึ่งลูกนะครับ ไม่ต้องลุ้นลูก2ครับยิงลูกเดียวชนะกินตังเลยครับ คู่ต่อไปนะครับเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับไบรตัน โฮฟอัลเบียนนะครับพบกับวูฟแฮมตันนะครับก็ผลงานในลีกนะครับไบรตันเจ้าบ้านนะครับแข่ง20นัดชนะ8เสมอ7แพ้ไป5นะครับมี31แต้มอยู่อันดับ8ของลีกนะครับส่วนวูฟแฮมตันนะครับแข่ง20ชนะ8เสมอ4แพ้ไป8นะครับมี28แต้มอยู่อันดับ11ของลีกนะครับผลงานการเจอกันที่ผ่านมานะครับ4นัดล่าสุดเป็นไบรตันเก็บชัยมาได้หมดทุกนัดเลยนะครับ ฟอร์มของไบรตันช่วงนี้ก็ถือว่าลุ่มๆดอนๆเหมือนกันครับก็ไม่ได้ดีไม่ได้แย่มากมายครับ ก็ แข่ง10นัดล่าสุดรวมทุกรายการนะครับชนะ5เสมอ3แพ้ไป2นะครับส่วนทางด้านหมาป่าวูฟแฮมตันนะครับรวมทุกรายการนะครับ10นัดล่าสุดชนะ4เสมอ3แพ้ไป3นะครับราคาเปิดมาครึ่งควบลูกแบบนี้ก็ราคาไหลไปลูกหนึ่งนะครับคู่นี้ราคาไหลไปถึงลูกหนึ่งนะครับ ผมว่าไปได้ครับทางด้านเจ้าบ้านไบรตันไปได้ครับ ไปในราคาครึ่งลูกครึ่งควบลูกนะครับไม่ต้องเอาน้ำสวยมากครับ ไม่ต้องเอาน้ำสวยมากมายนะครับ ถ้าอยากได้น้ำสวยๆก็ไปราคาลูกหนึ่งได้นะครับ ถ้าใครอยาก ได้แบบนั้นนะครับอยากได้น้ำสวยๆนะครับส่วนคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับก็เป็นรายการลาลิก้าสเปนครับเวลา 3:00 ตรงนะครับกานาดานะครับ CF พบกับแอตเลติโกมาดริดนะครับราคาเปิดมาแอตเลติโกต่ออยู่ครึ่งควบลูกนะครับสูงต่ำเปิด2ลูกครึ่งควบ3นะครับในลีกนะครับกานาดานะครับก็ อยู่อันดับที่19ของตารางนะครับแข่ง20นัดชนะ2เสมอ5แพ้ไป13นะครับมี11แต้มนะครับส่วนทางด้านแอตมาดริดนะครับแข่ง19นัดนะครับชนะ12เสมอ2แพ้ไปแค่5เท่านั้นนะครับมี38แต้มอยู่อันดับ5ของตารางผลงานกันเจอกันนะครับ ก็นัดที่แล้วเจอกันในบ้านของแอตมาดริดนะครับก็ตบไปได้ 3-1 นะครับ มาดูฟอร์มของทางด้านเจ้าบ้านกรานาดาครับ ก็แข่ง10นัดล่าสุดรวมทุกรายการนะครับชนะ2เสมอ2แพ้ไป6นะครับส่วนทางด้านแอตมาดริดนะครับ10นัดรวมทุกรายการก็ชนะ4เสมอ3แพ้3นะครับนัดที่แล้วก็ไปตบ เรอัลมาดริดได้นะครับ5-0นะครับเป็นรายการโคปาสเปนนะครับก็นัดนี้นะครับผมมองไปทาง ทีมเยือนครับ ให้ไปทางทีมเยือนครึ่งลูกนะครับ ขอไปให้ไปทางทีมเยือนครึ่งลูกนะครับราคาครึ่งคุบลูกต้องเป็นลุ้นลูก2แต่เราขอแค่ลูกเดียวครับ น้ำไม่สวยมากแต่ได้เงินแน่นอนครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับทีเด็ดแนวทางสายฟุตบอลวันนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ